พี่บวย
อ้าวแจง
พี่บวยรู้หรือเปล่าว่าบริษัทของเราอ่ะได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่น 5 ปีซ้อนเลยนะ
จริงเหรอไม่รู้เลย
ใช่ เพราะว่าการผลิตสินค้าและบริการที่ดี เริ่มต้นจากสถานประกอบการที่ดี วันนี้เดี๋ยวแจงจะพาพี่บวยไปดูว่าพนักงานในบริษัทของเราอ่ะได้รับอะไรบ้าง
งั้นแจงพาพี่ไปดูหน่อย
ได้ ปะ จุดพักผ่อนหย่อนใจที่ร่มรื่นร่มเย็นเพื่อให้พนักงานได้ผ่อนคลายสำหรับการพักกลางวัน
มีตรงไหนอีกไหมน้องแจง
มีสิคะพี่บ๊วยเป็นสถานที่ที่พนักงานชอบกันมากเลย
หูยของกินเพียบเลย
อันนี้คือบริการจากบริษัทเขาเรียกว่าใจยิ้มช็อปค่ะพี่บ๊วย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียนแก้วน้ำหรือว่าอุปกรณ์ไอทีก็มีครบครันเลยนะคะพี่บ๊วย
โอเคงั้นเอาไปอย่างละหนึ่ง อุ๊ยแจงรู้สึกคอแห้งอ่ะ
เรามีตู้เครื่องดื่มค่ะพี่บ๊วยทางนี้เลยค่ะ
จริงเหรอ อุ๊ย เยอะเลย กิน อันนี้ละกัน โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
และยังมีกิจกรรมการออมเงินที่ให้พนักงานได้รู้จักประหยัดอดออมเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยพี่บ๊วยไปใช้จ่ายได้ในอนาคตด้วยนะคะ
โอเคพี่มีสมาชิกพอดีเดี๋ยวเราไปออมกัน ฝากเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่แค่สวัสดิการเบื้องต้นนะคะที่เราจะได้รับจากบริษัทที่มีคุณภาพและใส่ใจพนักงานแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
แอดมินจะพาไปดูอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะ
บ๊ายบาย